เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้า นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปทรงเปิดชมรม ทูบี นัมเบอร์วัน และศูนย์เพื่อนใจ ทูบี นัมเบอร์วัน ณ โรงเรียนโพธิ์ทองจินดามณี อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ซึ่งน้อมนำหลักการดำเนินโครงการ ทูบี นัมเบอร์วัน มาเป็นแนวทางป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดชมรม ทูบี นัมเบอร์วัน มีผลการดำเนินงานดีเด่นในจังหวัด สมาชิกมีความโดดเด่นด้านการเป็นผู้นำ กล้าคิดกล้าทำ กล้าแสดงออก มีกิจกรรมเด่นเช่น จัดอบรมพัฒนาศักยภาพของสมาชิก กิจกรรมดนตรีต้านยาเสพติด กีฬา และการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ส่งตัวแทนเข้าร่วมค่ายพัฒนาสมาชิก ทูบี นัมเบอร์วัน สู่ความเป็นหนึ่ง รวมทั้งดำเนินกิจกรรมศูนย์เพื่อนใจ ทูบี นัมเบอร์วัน ภายใต้หลักการทำงาน เพื่อนช่วยเพื่อน พี่ช่วยน้อง และมีบริการให้คำปรึกษาพัฒนา อี คิว กิจกรรมส่วนใหญ่เป็นการร้องเต้นเล่นเกมฝึกสมองและศิลปะประดิษฐ์ จากนั้นทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการ ทูบี นัมเบอร์วัน ของจังหวัดอ่างทอง ซึ่งดำเนินการมาแล้ว สิบเก้า ปี ส่งผลให้เด็กและเยาวชนเกิดค่านิยมที่ถูกต้อง เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อมั่น ภาคภูมิใจในตนเอง และพัฒนาเครือข่ายชมรมให้มีความเข้มแข็งยั่งยืนโดยจังหวัดอ่างทองเป็นจังหวัดรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่หนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สมาชิกได้รับคัดเลือกเป็นเยาวชนต้นแบบเก่งและดี ทูบี นัมเบอร์วัน Idol ระดับประเทศรุ่นที่สี่และรุ่นที่แปด จำนวน สี่ คน และผู้ว่าราชการจังหวัดได้รับรางวัลผู้ว่าราชการจังหวัด ทูบี นัมเบอร์วัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินสนับสนุนการดำเนินงานโครงการ ทูบี นัมเบอร์วัน และพระราชทานเงินแก่เลขาธิการมูลนิธิ ทูบี นัมเบอร์วัน จากนั้นพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอ่างทอง เพื่อเป็นแนวทางและกำลังใจในการเลิกเสพและเกี่ยวข้องกับยาเสพติด แล้วพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก ทูบี นัมเบอร์วัน ของจังหวัด ปัจจุบันจังหวัดอ่างทองมีสมาชิก ทูบี นัมเบอร์วัน จำนวน ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบแปด คน มีอำเภอ ทูบี นัมเบอร์วัน ครบทุกอำเภอ มีชมรม ทูบี นัมเบอร์วัน ในสถานศึกษา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แห่ง ชุมชน สองร้อยเก้าสิบเก้า แห่ง สถานประกอบการ สิบสี่ แห่ง สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน หนึ่ง แห่ง เรือนจำ หนึ่ง แห่ง และสำนักงานคุมประพฤติ หนึ่ง แห่ง ในการนี้ทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต ทูบี นัมเบอร์วัน